สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงสำหรับคลิปนี้ เราจะมาในหัวข้อที่ว่า แฉวีรกรรมสุดแสบที่ศัตรูแอบทำลับหลังคุณ เขาทำอะไรให้คุณ เขาพูดอะไรลับหลังคุณ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ ตรวจสอบพลังงานของคุณและศัตรูของคุณกันดีกว่า คนคนนี้ Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Libra ราศีตุลธาตุลม Mercury คนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ แอร์ธาตุลม มิถุนตุกุม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส แล้วก็วีโกราศีกันธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ห้า เจ็ด สิบห้า สิบแปด หก แล้วก็แปดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการอักษรย่อของศัตรูของคุณนะ ที่เป็นคนที่ทำอะไรลับหลังคุณแล้วก็นะคะ เป็นวีรกรรมที่สุดแสบมากๆ มีตัว E นะคะ H R Z สี่ M G W P U
ใหม่แบรนด์วีต้าแอสตาแซนทินคอลลาเจน ผิวเด็กจบสัญญา
S O B เบิร์ดนกนะคะ แล้วก็ X สามารถกดพอหยุดที่หน้าจอนะคะ ตรวจสอบอักษรย่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าศัตรูคนนี้เขาอยู่ใกล้คุณหรือเปล่านะคะ พลังงานของศัตรูคนนี้นะคะ ที่ทำวีรกรรมสุดแสบไว้กับคุณเนี่ยนะคะ คุณรู้จักไหมเขาเป็นใคร พลังงานของศัตรูสุดแสบของคุณคนนี้นะคะ เขาเป็นใครในชีวิตของคุณห้าถ้วย เขา ทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ ประมาณที่แบบว่า เป็นคนที่ ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเจ็บปวด นะคะ ก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่ทำให้คุณอกหักด้วยก็ได้นะคะ ศัตรูของคุณเนี่ยเป็นคนรักของคุณด้วย แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณด้วยแหละ นะ การกระทำคำพูดของเขาคือต้องการที่จะพูด หรือว่า ทำร้ายคุณ ด้วยความตั้งใจ นะคะ คือถ้าเขาทำแบบนี้แล้ว คุณเสียใจแล้วจะยังไงต่อนะคะ แล้วเขาต้องแคร์ไหม อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบ คือคุณเสียใจแล้วไงอะนะคะ เออ แล้วทำไมเขาต้องแคร์อะคะ ในเมื่อเขา ไม่ได้มี ไม่ได้รับประโยชน์ หรือว่าไม่ได้รับอะไรจากคุณ อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบว่า ถึงแม้เขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ หรือว่าพูดกับคุณ นะ ทำให้คุณเสียอกเสียใจเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจ นะคะ หรือว่ามันมีผลอย่างไร ก็ช่างเหอะ อารมณ์เนี้ย อารมณ์ก็พูดไปแล้วนะ ก็ทำไปแล้วไง นะ ก็คุณก็เจ็บปวดแล้วไง ก็คุณก็เสียใจแล้วไง แล้วคุณก็ไปแล้วไง นะคะ ประมาณเนี้ย คือมันมีทั้งคนที่หักอกคุณนะคะ ไม่เอาคุณไม่สนใจใยดีคุณไม่รักคุณ และมีทั้งคนที่ทำงานร่วมกับคุณ พูดจนทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะ แล้วก็ทำให้คุณออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ เขาไม่รู้สึกผิดด้วย นะ เพราะว่าก็คุณไม่อดทนเองนี่นะ ก็คุณเสียใจเองนี่ ก็คุณมารักเขาเองนี่ อารมณ์นี้เลยนะคะ ศัตรูของคุณเนี่ยมีสองรูปแบบ ฉะนั้นนะคะ คนคนนี้แม้เขาจะรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันทำให้คุณทุกข์ทรมานใจเจ็บปวดใจเสียใจและเป็นคนที่แบบเรียกว่าคือ กว่าที่จะจิตใจเข้มแข็งมาได้เนี่ย คือประมาณเนี่ยว่า เออ นะคะ ก็คงจะต้องรอให้ผลกรรมมันตามทันเขานะ แต่ถ้าแบบว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย เขาอาจจะได้รับผลกรรมเพียงแค่เล็กน้อยแค่นั้นนะคะ เรามาดูซิว่า นอกเหนือจากการที่เขาพูด หรือว่าหักหลังคุณ นะคะ หักอกคุณ หรือว่านะทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่รู้เนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บปวด แต่คุณไม่รู้เลย นะคะ เป็นวีรกรรมที่คือเราจะมาเปิดไพ่ดูนะคะ คือนอกเหนือจากคำพูดของเขาการกระทำของเขาแล้ว สิ่งที่เขา ทำลับหลังคุณนะคะ ศัตรูของคุณคนนี้ เขาทำอะไร ลับหลังคุณบ้าง เขาทำอะไรลับหลังคุณบ้างนะคะ มาดูซิ เรื่องที่หนึ่ง สิ่งที่เขาทำกับคุณลับหลังคุณ สามคทานะคะ หลังจากที่คุณอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว คุณไม่ได้คุยกับเขาแล้ว คุณไม่ได้ทำงานอยู่กับเขาแล้วนะคะ แล้วคุณก็อาจจะไปเริ่มต้นใหม่ ทำงานที่ใหม่ไปอยู่ที่ใหม่ หรือว่านะคะ มีการปรับเปลี่ยน รูปร่างหน้าตาของตัวเองนะ ให้สวยให้ดูดี ให้ perfect นะคะ หล่อขึ้นสวยขึ้นอารมณ์เนี้ยนะ แล้วก็บางคนท่านคือแบบว่าศัตรูที่พูดหรือว่าทำร้ายคุณ ทำให้คุณต้องเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังไว้คือการที่ทำให้คุณเหมือนกับเรียกว่าไม่มีงานทำแล้วก็จะได้เดือดร้อนเรื่องของการเงิน แต่คุณไม่เดือดร้อนนะ คุณก็ ไป ดิ้นรนนะ ไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก อาจจะมีอาชีพเสริมนะ เพิ่มเติมรายได้อยู่นะ ก็ไปทำอาชีพเสริม ก็เลยทำให้คุณเหมือนกับสามารถที่จะมีความสุขได้ในสิ่งที่คุณทำ และนะ ศัตรูที่หัก หลังคุณหักอกคุณในรูปแบบของความสัมพันธ์เนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยคงจะไปมีคนใหม่แล้ว ไปมีความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะ ก็คิดว่าคุณคงจะมีความสุขดี นะ ส่วนตัวเขาเนี่ยก็จะมีความสำนึกเสียดายอยู่นะคะ แต่การที่เขาปฏิเสธคุณก็อาจจะเหมือนกับว่าคือ เออชอบคุณไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วก็ได้ แต่ในกรณีที่ศัตรูของคุณเป็นคนพูด หรือว่าทำให้คุณเหมือนกับหายหน้าไป ไปทำงานที่อื่นนะ ไปอยู่ที่อื่นนะคะ นี่นะ สิ่งที่เขาคาดหวังคือให้คุณเดือดร้อนในเรื่องของการเงิน แต่คุณไม่เดือดร้อนค่ะนะ คุณอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของอาชีพเสริมหรือว่างานหรือว่ารายได้ที่มีอยู่อ่ะ คือสามารถเอาตัวรอดได้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะ ก็เลยทำให้ศัตรูคนนี้ผิดหวังนั่นเอง นะคะ นี่แหละคือแผนการที่หนึ่งคือเขาต้องการให้คุณ ออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน เขาต้องการ คนที่หักอกคุณเขาต้องการให้คุณไปจากชีวิตของเขานะคะ คือตั้งใจนะ สองคนนี้คือตั้งใจทำเลย ให้คุณเจ็บปวดนะ ให้คุณเสียใจนะคะ เรามาดูกันข้อที่สอง วีรกรรมที่ศัตรูของคุณนะทำนะคะ เขา ไม่ว่าเขาจะเห็นคุณ นะคะทำดีกับใคร พูดดีกับใคร หรือว่าเป็นคนดีแค่ไหนก็ตามนะคะ เออไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่นแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าหากในกรณีที่คุณกับเขานะคะ มีอคติต่อกันในสายงาน ในกรณีที่คนนี้ นะคะ เป็นศัตรูเพื่อนร่วมงานของคุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนดีนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานคนอื่น แม้คุณจะเป็นคนดี แต่เขาก็เลือกที่จะเข้าข้างอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนดีนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ วีรกรรมของศัตรูของคุณที่เป็นศัตรูเพื่อนร่วมงานนะคะ และในกรณีที่ศัตรูของคุณเป็นคนรักคนที่หักอกคุณนะ เป็นคนที่เป็นสามีของคุณนะคะ คนคนนี้จะเชื่อคำพูดของคนอื่น จะเชื่อคำพูดของมือที่สามนะคะ จะหลงเสน่ห์มือที่สามมากกว่าคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นิสัยไม่ดีนะคะ ไม่สวยอย่างนั้นไม่สวยอย่างนี้ไม่ทำกับข้าวอะไรเงี้ย คือมือที่สามจะทำตัวนะปฏิบัติพัดวีคนรักของคุณนะ อกเอาใจคนรักของคุณนะ แล้วก็พูดแบบประมาณที่ เออ ถ้าแบบเป็นภรรยาหลวงนะ ก็ต้องทำตัวน่ารัก ทำกับข้าวอร่อยใช่ไหมนะคะ ประมาณเนี้ยคือเอาอกเอาใจสตรอเบอรี่นะคะ ศัตรูของคุณบางคนนะคะ ก็จะเป็นมือที่สาม และบางคนก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ไม่ถูกชะตากัน แฉวีรกรรมของศัตรูของคุณข้อที่สาม ศัตรูของคุณนะคะ จะพูดหรือว่าจะทำดีกับคนอื่นนะคะ ต่อหน้าคุณ เออ นะคะ แต่ลับหลังคุณนะ จะพูดหรือว่านินทาคุณนะคะ ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง หรือแม้กระทั่งนะคะ ถ้าแบบว่าเห็นใครพูดเรื่องของคุณนะคะ ศัตรูของคุณเนี่ยจะไปร่วมวงสนทนาเลยนะ ประมาณที่แบบว่า เออ จริงเหรอ ฉันก็เห็นอย่างนั้น ฉันก็เห็นว่าเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ เออ ประมาณเนี้ย คือไม่ว่าจะเป็นยังไงนะ ศัตรูของคุณจะไม่มีทางเข้าข้างคุณนะคะ แล้วก็หาเพื่อน หาสังคมที่ไม่ชอบคุณมาร่วมวงสนทนาด้วย และศัตรูของคุณที่เป็นคนรักของคุณนะคะ จะเหมือนกับว่าปล่อยให้คุณทำงานคนเดียว หรือว่าไม่สนใจ ไม่แคร์ความรู้สึกของคุณเลย ไม่เอาอกเอาใจคุณเลยนะคะ และไม่ปกป้องคุณเลย ศัตรูของคุณที่เป็นคนรักอดีตของคุณเนี่ยนะคะ อืม และวีรกรรมของศัตรูของคุณนะคะ ที่เขา ทำลับหลังคุณ ศัตรูของคุณจะคิด หาเพื่อนสนับสนุนนะคะ จะมองหาเพื่อนหรือว่าสังคมนะ คนที่คิดเหมือนกันกับเขา คนที่ไม่ชอบคุณเหมือนกันกับเขา เพื่อที่จะมาสนับสนุนเขาหาพรรคหาพวกนั่นแหละ นะ ประมาณที่แบบว่า เออ หาพรรคหาพวกมาสนับสนุน การสนทนานินทาคุณประมาณเนี้ยนะคะ เพื่อที่จะโค่นล้มคุณนะคะ ไม่ให้คุณมีสังคมนะคะ อยากจะให้คุณอยู่ตัวคนเดียวนะคะ โดดเดี่ยวเดียวดาย และนะทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือแบบตัวลีบ นะคะ ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีสังคม เพื่อที่จะให้คุณไปจากชีวิตของเขานะคะ ศัตรูของคุณเนี่ย และก็ในกรณีที่ศัตรูของคุณนะ เป็นคู่รักเป็นคนรักนะคะ วีรกรรมของเขาที่เขาจะทำกับคุณคือเขาจะทำดีกับเพื่อนของเขา สังคมของเขาหรือว่าเพื่อนคนอื่นๆนะคะ เออ ปฏิบัติพัดวีต่างๆนะคะ แต่สำหรับคุณเนี่ยเวลาที่ไปดื่มไป ร่วมวงสนทนาเฮฮาปาร์ตี้เขาจะไม่ดูแลคุณเลยนะคะ เขาจะให้คุณเนี่ยไปปฏิบัติเพื่อนของเขาไปดูแลเพื่อนของเขา ใช้คุณเป็นขี้ข้าเลยเนี่ยนะคะ ศัตรูของคุณแบบนี้ก็ไม่ดีนะคะ ศัตรูของคุณเนี่ยร้ายกาจมากๆ ทั้งเพื่อนแล้วก็ทั้งแฟนเลยนะ และศัตรูของคุณนะวีรกรรมของเขาก็คือ เวลาที่คุณนะ เรียกร้องถึงเอ่อความดีนะ พูดถึงความดี พูดถึงการที่แบบตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่ดูแลเขานะ ช่วยเหลือเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาจะไม่สนใจเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณทำดีกับเขาไปเนี่ย คือเขาจำไม่ได้นะคะ เขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไรบ้าง เขาลืมไปหมดแล้ว อารมณ์นี้เลยนะคะ คุณจะไปแบบ เรียกว่าพร่ำเพ้อพรรณนาถึงความดีของตัวเองกับเขาเนี่ยไม่ได้ เขาจำไม่ได้นะคะ แต่เขาจะคิดถึงความไม่ดีเวลาที่คุณทำไม่ดีกับเขา พูดไม่ดีกับเขานะ นินทาอะไรเขาบ้าง พูดจาไม่เพราะกับเขาประมาณเนี้ยนะ แต่เวลาที่คุณทำดีกับเขา เขาไม่เคยจำ นะคะ นี่แหละคือวีรกรรมของศัตรูของคุณนะคะ ชอบหักหน้าคุณด้วย และแฉวีรกรรมของศัตรูของคุณ เขานะจะทำตัวเหมือนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะทำตัวเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะให้กับคนอื่น หรือว่าช่วยเหลือคนอื่น แนะนำคนอื่น แต่เวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ คุณนะจะไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเขาได้ เขาจะจืดใจจืดใจดำกับคุณนะคะ ไม่สนใจคุณนะ เห็นไหมนะ ตัดคุณออกจากชีวิตเลยประมาณนี้ว่า เออ ถ้าแบบคุณมีปัญหามีเรื่องราวอะไรเนี่ย เขาจะไม่ช่วยเหลือ จะไม่ ไม่ให้คำปรึกษา จะไม่สนับสนุน จะไม่ชื่นชม จะไม่ยินดีกับความสำเร็จของคุณด้วยนะคะ คนคนนี้เวลาที่คุณนะคะ เออ มีความโดดเด่นในเรื่องของผลงานนะ คนคนนี้จะคอยอิจฉา จะคอยเหน็บแนม จะคอยที่แบบเหมือนขัดผลประโยชน์ ขัดแข้งขัดขาเลื่อยขาเก้าอี้คุณนะ ศัตรูของคุณเนี่ยนะคะ จะไม่ให้คุณโด่งดังประสบความสำเร็จนะคะ แชร์วีรกรรมของศัตรูของคุณนะคะ ห้าถ้วย เขาจะไม่มีความสุข เวลาที่คุณนะคะ แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ ความเก่งความฉลาดในที่ทำงานนะคะ เขาจะไม่มีความสุขเวลาที่เห็นคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ เขาจะไม่มีความสุขเวลาที่คุณมีแฟนนะคะ เขาจะไม่มีความสุขเลยเวลาที่คุณพูดถึงความสำเร็จชีวิตของคุณนะคะ หรือว่าเออคุณมีแฟนที่ดี คุณมีสังคมที่ดี คุณมีเพื่อนที่ดี คุณมีความสุขไปเที่ยวไปกินไปดื่ม เขาจะไม่ร่วมวงสนทนากับคุณเลย ไม่ฟังไม่เอาไม่สนใจนะคะ และเขาก็จะเหมือนกับว่าเออ ถ้าเป็นเรื่องของความทุกข์ความไม่สบายใจ เขาจะเหมือนฟังแอบเงี่ยหูฟังนะคะ แล้วก็เหมือนกับจดจำความทุกข์ของคุณ จดจำปัญหาของคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ยมีปัญหากับใครนินทาใครบ้าง อะไรบ้าง เพื่อที่จะดึงคนคนนั้นมาเป็นพรรคพวกของเขานะ วีรกรรมของศัตรูของคุณเนี่ยคือแบบ เออ นั่งนิ่งๆเงียบๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูลาดเลานะคะ เพื่อที่จะเล่นลับหลังคุณ เล่นพรรคเล่นพวก เล่นคนเดียวไม่ได้นะ และแฉวีรกรรมของศัตรูของคุณ The World นะคะ เขาจะติดตามชีวิตของคุณทุกช่องทาง แต่เขาจะไม่เปิดเผยตัวตน ว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาจะเหมือนกับว่ามองหาหนทางนะ ที่จะทำให้ตัวของคุณเนี่ย เรียกว่าผิดพลาดล้มเหลว ผิดหวังนะคะ เออ ประมาณที่อาชีพการงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำนะ มันเหมือนกับเขาจะไม่ชอบเวลาที่คุณแสดงออกถึงความรู้ความสามารถ หรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คนคนนี้จะเฝ้าดูเงียบๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความทุกข์มีปัญหานะคะ เขาจะเข้ามาเหมือนกับมารับรู้รับฟังเรื่องราวปัญหาของคุณ แล้วก็นำไปเล่าไปบอกกับคนอื่นนะคะ ว่าคุณก็มีความทุกข์แบบนั้นแบบนี้ พยายามที่จะมองหาความลับของคุณน่ะนะ ศัตรูของคุณนี่แหละ คือวีรกรรมที่น่ากลัวที่สุดของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันว่าศัตรูของคุณ เราต้องทำยังไงก่อน เราต้องระวังตัวยังไง ใครมีศัตรูแบบนี้บ้างนะคะ ระแวดระวังตัวให้ดีนะ The Judgment นะคะ ตัดออกจากสารบบ <laughs> นะคะ เขาเป็นเหมือนพลังงานของคนที่แบบเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ได้สนใจเขา เราไม่ได้ใส่ใจเขานะคะ เราไม่เอาเรื่องของเขาไปใส่ใจของเขานะคะ เราก็จะไม่มีปัญหากับคนคนนี้ หรือแม้กระทั่งนะชีวิตของเราความเจริญก้าวหน้านะคะของเราคือเราไม่ต้องไปแคร์หรอกว่าคนคนนี้ จะสนใจเราหรือว่าจะทำอะไรกับเราจะพูดยังไงกับเรานะให้เราเหมือนกับว่าเออเรียกว่า อยู่ในศีลในธรรมนะคะปฏิบัติตัวแบบเหมือนเป็นคนที่เรียกว่า The Fool ล่ะเป็นพลังงานของคนที่มีความสุข นะคะในรูปแบบของการที่ ยึดมั่นถือมั่นในความดีในสิ่งดีงามนะคะทำดีหรือว่าพูดดีกับคนที่เขาทำกับทำดีกับเรานะใส่ใจกับคนที่เขาดีกับเราเท่านั้นนะเพราะว่าบุคคลเหล่านี้นะมันมีทุกที่มีทุกสถานที่ นะก็เหมือนกับว่าระวังภัยทุกที่นั่นแหละนะระวังในสิ่งที่มันจะเป็นผลร้ายต่อชีวิตของเรานะไม่พูดไม่ถ่ายทอดไม่แสดงออกอะไรที่เรารู้สึกว่านะทำให้คนอื่นไม่ชอบเรานะคะสุขก็สุขให้พอดีทุกข์ก็ทุกข์อย่าเล่านะคะแล้วก็อย่าแสดงออกถึงความสำเร็จนะคะจนออกหน้าออกตาหรือว่าทำให้คนอิจฉาหมั่นไส้นะคะแต่ถ้าแบบเราอดทนไม่ไหวนะคะชีวิตของเราก็คือชีวิตของเราไม่ต้องไปแคร์ใครใช้ชีวิตให้มีความสุขกับทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามค่ะ